สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแมว โอ้ย มื้อนี้ตอนบ่าย บ่ายเท่าไหร่แล้วนี่ บ่าย 3 ออกมาหาบักส้มบักแซวกินกันนะ นี่ มื้อนี้สิออกมาหาเก็บบักหาดดิบไปกินเล่นดอก นี่หน่วยดิบ นี่หน่วยดิบ ส้มๆ นี่พี่น้อง ว้าย กินส้มนี่ว่ามันคักอยู่แล้วล่ะ ซื่นมากว้างแล้ว มันหน่วยดิบบ่คือดอก หน่วยสุกบ่คือดอก บักหาดตัวนี้ส้ม บ่หวาน ต้นใหญ่ๆ แต่บ่หวาน ถ้าแม่นสิกินส้ม มดแดง คันกินส้มแม่นเขาล่ะ ดกคัก แต่ว่าส้มส้ม เก็บใส่ถุงก็น่าจะห้าหกหน่วย ไปกินเล่น เดี๋ยวอย่าเฝ้าๆ หนึ่งหน่วย สองหน่วย นี่ สองหน่วย กินฮอดสามหน่วยนะ ส้มตาย ในดีกว่า เข้าด้านในดีกว่า นี่ กินเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ ผลไม้พืชผักโบราณ จะมากด้วยประโยชน์ นี่ ส้มบักแซว หลายโพด บ่ฮู้มันดองเดี๋ยว บ่เคยลองจักเทื่อ ถ้าบ่ดองขี้คร้าน เอาหน่วยดิบไปกิน ไปหลายหน่วยละ เก็บไปหลายสิดอก สัก 10 กว่าหน่วยนี่ล่ะ ว่ากินแท้กินบ่หมดหลายปานนั้น กินพอหมดพอสามหน่วยสมบ่ ส้มตายก่อน ดกคัก ต้นนี้เลียดินเลย กิ่งก้านใบ เลียดินเลย พุ้นนะ ผู้มักกินบักส้มมันสุดยอดเลย ส้มซะม่วงๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อ พี่น้องแมว รับโปรดติดตาม รับชม รับฟัง สำหรับบักหาดดิบ กินส้มแก้ง่วง สวัสดีครับ